เอากี่กล่องคะ ซื้อเหล้าใหม่จะซื้อขอบใจนะ จ้ามาแล้วเหรอโอรีบล่ะ <laughs> จะหมดละ จ้า เรารักเมืองไทย นี่ก็นั่งอยู่เนี่ย นั่งอยู่เนี่ย โอ้ยมึนหัวว่ะทายาหม่องไปอะไรไปโอ้ยส่ง มันโดนฝนด้วยแหละเมื่อวานก็เดินตากฝนตอน
หาโปรแกรมปิดไปแล้ว ไม่ได้โดนเลย
นั่นอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะพี่อ่ะ
สอง
เออ
เฮ้ยโอ้ดูอะไรอ่ะ เตรียมตัวนอนดึกได้เลยนะรู้เปล่า มีสายชาร์จป่ะลืมสายชาร์จมาว่ะ น้ำเปิดไว้ก่อนนะ
เปิด
สายชาร์จมีป่ะ เข้ายาก
มันมีแต่จะเข้ากันได้เปล่า
เอาชาร์จแล้ว เฮ้ย ถ่ายรูปตัวเอง
อะไรอ่ะ
ถ่ายรูปตัวเองถ่ายชาร์จ เอา ชาร์จไว้
เข้าได้เข้าได้เหรอ
เข้าได้พอดีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวกัน โทรศัพท์มาก็รับด้วย ดูรูปตัวเองก่อนแหมเท่ไหม
อืม
หวาน
อืม อืม
ได้
ได้ข่าวว่ามีคนขู่ให้ไทยเปิดด่านวันที่ ยี่สิบ นี้ ไหนบอกว่าปิดร้อยปีก็ไม่รับผลกระทบอะไร จะเลิกนำเข้าสินค้าจากไทย ทุกวันนี้ผมก็ว่าไทยปิดด่านทุกด่านแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ส่งออกไปสักชิ้น บอกว่าจะทำตามไป
ยังไม่ทันอะไรเลยแม่งล่างนะ
ได้ข่าวว่ามีคนขู่ให้ไทยเปิดด่านวันที่ ยี่สิบ นี้ ไหนบอกว่าปิดร้อยปีก็ไม่รับผลกระทบอะไร จะเลิกนำเข้าสินค้าจากไทย ทุกวันนี้ผมก็ว่าไทยปิดด่านทุกด่านแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ส่งออกไปสักชิ้น บอกว่าจะทำตามไป